คำเตือน คลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่งและเป็นคนที่หำใหญ่มาก
ปากจะเหม็นมากนะ
กดถูกใจ subscribe ข้างล่าง Enjoy กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม Zhevass นะครับ เย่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 นะครับผม แล้วก็วันนี้ก็เป็นรายการสาระแทบไม่มีนะครับผม <laughs> สาระแทบไม่มี อี พี นี้นะครับ ก็ยังไงดีอะ <coughs> ขออภัยครับอ่า หนึ่งหมื่น subscribe thank you นะครับผมก็เปิดกล้องแม่งเลย <laughs> ไม่รู้จะเกี่ยวกันไหมนะครับ ช่างหัวมันนะครับผมก็อ่าเอาเป็นว่าผมขอบคุณแล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่น sub นะครับผมส่วนคลิป ตอบคำถามอะไรนี่ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง เรื่องเกมละกันนะครับผม ก็นะครับ เป็นเกมนะครับที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมแม่น้องผมสิบปีเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ใช่เกมอะไรที่ไหนนะครับผม Pepsiman นั่นเองนะครับเย่นะทำไมพูดถึงเรื่องเกมวันนี้นะครับก็จะเล่นเกมแล้วก็เอามาพูดให้ฟังเลยนะครับเป็นสาระที่ไม่มีซะเลยนะครับยังไงมันก็จะเข้ากับคอนเซปต์รายการที่แทบไม่มีสาระอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีอยู่ <laughs> โอเคครับแอบพอเข้าเกมมานะครับเราก็จะมาเริ่มที่ cutscene นะครับก็จะมี คนอวบชายอวบอยู่คนหนึ่งนะครับกำลังไปกดตู้เป๊ปซี่นะครับผม กดมาปุ๊บนะครับเปิดปั๊บกำลังจะยกซดนะครับพอซดปั๊บเท่านั้นแหละนะครับผมด้วยมะเขืออะไรก็ไม่รู้นะครับเพลงก็ดังขึ้นนะครับผม เออน่าสนุกแฮะไหนผมลองมั่งดีกว่าเผื่อจะได้ยินเสียงเพลงอะไรบ้าง
ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเรา
ก็หลังจากนั้นนะครับนายอวบของเราก็เริ่มสงสัยนะครับก็เลยส่องเข้าไปในกระป๋องแล้วก็เจอกับ อืมอะไรวะนั่นน่ะนะครับผม ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ Pepsiman ของเรานั่นเองนะครับผมกับชื่อภาษาอังกฤษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นเกมของญี่ปุ่นแต่ชื่อภาษาอังกฤษเออเอาช่างหัวมันนะครับโอเคนี่แหละ Pepsiman นะครับฮีโร่ที่หลายๆคนต้องการ หรือเปล่าวะ <laughs> หลังจากกดสตาร์ทนะครับเราก็จะเจอกับนายอวบของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอืม เป๊ปซี่แม่งเต็มเต็มตู้เลย คือมึงจะแดกเป๊ปซี่แทนน้ำเลยหรือไงวะนะครับผมแม่งเต็มตู้เย็นเลยนะครับผม
Hey, let's start the game.
อืมแล้วแต่มึงเลยไอ้อวบนะครับโอเคเริ่มกันเลยนะครับด่านแรกนะครับเราคือ Pepsiman ก็วิ่งไปบนถนนไม่รู้ว่าต้องวิ่งไปบนถนนเพราะอะไรนะครับ เก็บกระป๋องเป๊ปซี่นะครับกระโดดสไลด์หลบนู่นนี่นั่นนะครับดูไปดูมามันก็เป็นเกมวิ่ง ก็คล้ายๆกับ คุกคุกกี้แรนหรือเปล่านะครับผมอะไรทำนองนั้นนะครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะครับ เล่นไปเล่นมาก็สนุกดีนะครับวิ่งไปสักพักก็จะมีถังมาคลุมหัวนะครับมาครอบหัว <laughs> วิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็จะถึงตู้กดเป๊ปซี่นะครับที่มีคนเชียร์อยู่เยอะแยะนะครับผม เพื่อนะครับผม โอเคนะครับคราวนี้อะไรอีกอืม กระป๋องเป๊ปซี่นะครับกระป๋องบักเอกนะครับกลิ้งวิ่งมาทับเรานะครับเราก็วิ่งหนีมันนะครับผมหลังจากนั้นก็จะได้ยินเสียงนะครับเสียงที่คุ้นเคย ทำไมต้องคุ้นเคย เพราะแม่งได้ฟังหลายรอบมากนะครับผมเล่นไม่ผ่านสักทีเลยนะครับแม่งยากนะครับผมอืมก็เราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรโผล่มานะครับจะกระโดดก็จะติดป้ายที่อยู่ด้านบนนะครับผมสไลด์ก็ไม่ได้นะครับก็วิ่งหนีมันไปเรื่อยๆนะครับอืมว่าแต่มึงทำไมไม่วิ่งออกข้างทางวะ <laughs> อ่ะนะครับ อืมพอผ่านมาแล้วก็
You're doing pretty good. Have a Pepsi. Next stage.
โอเคครับด่านต่อมาเราก็มาเจอกับพนักงานดับเพลิงนะครับผม ก็บอกเราว่าตึกที่ดาวเทานะครับกำลังโดนไฟไหม้นะครับแล้วก็มีคนติดอยู่บนหลังคาเพียบเลยนะครับผมพนักงานดับเพลิงก็มาขอความช่วยเหลือจากเรานะครับ อืมเดี๋ยวนะ มึงมันหน้าที่มึงไม่ใช่เหรอมันมันมันไม่ใช่หน้าที่กูไม่ใช่เหรอ <laughs> ยังไงดีวะเนี่ยก็มึงเป็นพนักงานดับเพลิงอ่ะแล้วแล้วภาษี ที่กูจ่ายนี่มึงไม่เอามาให้ Pepsiman ด้วยเลยล่ะแม่เอาเถอะนะครับผม ยังไงเราก็คือ Pepsiman นะครับเย่ไปช่วยคนกันเลยนะครับผมอืมว่าแต่ไปช่วยยังไงวะนะครับเอาเป๊ปซี่ไปแจกเหรอนะครับผม อืม โอ้ my god นี่มันอะไรวะเนี่ยไหนมึงว่าไฟไหม้แค่ตึกไงนี่แม่งไฟแม่งไหม้ทั้งเมืองแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำไมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรอบตัวผมต้องคอยขวางมือขวางตีนผมที่จะไปช่วยคนด้วยนะครับไม่เข้าใจนะครับแล้วทำไมไอ้รถหกล้อขนถังนี่มันต้องรอให้ผมลุกขึ้นก่อนแล้วมันจะปล่อยถังใส่เราอีกนะครับคือมึงวิ่งไปก่อนเลยก็ได้กูไม่ว่านะครับผมโอเคอ่ะเราผ่านในเมืองมาแล้วนะครับอืมแล้วเราก็มากด ตู้เป๊ปซี่นะครับเพื่อหาอะไรแดรกนะครับ ว่าแต่มึงมึงไปกดทำไมในเมื่อมึงมึงเก็บตามทางมาตั้งเก้าสิบสองกระป๋องแล้วนะครับผม แล้วจะด้วยอะไรไม่รู้นะครับอยู่ดีๆฝาท่อก็อืม หลุดลงไปนะครับเอออ่ะโอเคทีนี้เราก็อยู่ในท่อระบายน้ำแล้วนะครับกับกระป๋องเป๊ปซี่กระป๋องเป๊ปซี่ทุกที่เลย เพื่อ โอเค เราก็ ทำได้นะครับผมโอเค Pepsiman มันช่วยแล้วอาจจะอ่ะนะนะครับผมไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่านะครับอ่าแต่ก็คงได้แหละมั้งนะครับเพราะชาวบ้านชาวช่องเขาเชียร์เราอยู่บนตึกอ่าโอเค เราไปทำอะไรต่อทีนี้อืมเราหล่นมาใส่รถพ่วงนะครับ แล้วรถพ่วงก็วิ่งไล่เรานะครับ อืมมึงเห็นนี่ไหมอวบ อืม มึงเป็นอะไรมากไหมเนี่ยไอ้อวบกูว่าเดี๋ยวมึงได้ไปโรงพยาบาลเร็วๆนี้นะเนี่ย โอเคด่านต่อไปนะครับนั่นไงเอาอีกแล้วนะครับ อืมก็อีกแล้วนะครับที่มันไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้นะครับไหนจะเอาอะไรโอ้เครื่องบินตกกลางทะเลทรายนะครับโอเคได้นะครับยังไงเราก็เป็น Pepsiman นะครับผม อาจจะเริ่มไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> นะครับเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นป้ายโฆษณาของเป๊ปซี่นะครับผมอยู่ข้างทางเป๊ปซี่นั่นเป๊ปซี่นี่ทุกอันเลยนะครับผมอืมวิ่งไปสักพักก็ พวกแว้นนะครับคือกูกำลังจะไปช่วยคนที่ติดอยู่กลางทะเลทราย แล้วพวกมึงมาขวางกูทำไมเนี่ยนะครับอ่าโอเคเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่แป๊บหนึ่งนะครับผม delicious and healthful นะครับแปลว่าอร่อยและดีต่อสุขภาพ มันจริงหรือเปล่าเนี่ยเบอร์เกอร์กับเป๊ปซี่เนี่ยนะ <laughs> โอ้ อ้าวด่านต่อมานะครับเราก็จะเจอกับอะไรไม่รู้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าวิ่งมาจากทางไหนนะครับเอาง่ายๆยากสัสๆเลยนะครับผม เราก็ต้องจำทุกๆช็อตที่เราตายนะครับว่าตายเพราะอะไรแล้วก็ต้องคอยหลบเลี่ยงนั่นหลบเลี่ยงนี่นะครับอืมโอเคเราเราก็ผ่านมันนะครับเราทำได้นะครับไปช่วยคนได้แล้วนะครับซึ่งไม่รู้ว่าช่วยยังไงนะครับหลังจากนั้นก็ นะครับ กระทิงครับ แม่งมาจากไหนไม่รู้นะครับอืมทีนี้อะไรอีก กองไม้ที่ขัดกับระบบฟิสิกส์อย่างแรงนะครับกลิ้งมาทับเรานะครับผมแถมมีท่อนซุงเล็กๆกลิ้งมาใส่ตรงตีนเราด้วยนะครับ แถมยังเคลี้ยงซุงนะครับมาใส่หัวเราได้ด้วยนะครับทำไมเราต้องพยายามขนาดนี้เนี่ย
Pepsi for pizza.
อวบ กูว่าเบาหวานแดกมึงแน่ๆว่ะ ไม่น่าจะรอดนะแบบเนี้ย อ่ะโอเคด่านต่อมา เดี๋ยวนะมึงมึงมึงพูดว่าเป๊ปซี่ซิตี้ใช่ไหมเมืองเป๊ปซี่เหรออ้าวเรามาย้อนดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ เกิดส้นตีนอะไรขึ้นกับเป๊ปซี่นะครับเราวิ่งไปช่วยคนที่ตู้กดเป๊ปซี่ไปช่วยคนนะครับที่อยู่บนตึกที่กำลังไฟไหม้ เครื่องบินนะครับที่ตกมากลางทะเลทรายแล้วอะไรอีกล่ะทีนี้คราวนี้มึงก็เมืองเป๊ปซี่ซิตี้ เกิดส้นตีนอะไรกับเมืองนี้นะครับมันก็ไม่ใช่เหมือน สวนสยามหรือดิสนีย์แลนด์อะไรเทือกๆนั้นนะครับผมแม่งนี่มันโกลาหลแล้วเป๊ปซี่นั่นเป๊ปซี่นู่นคนนอนตายห่าอยู่ข้างถนนนะครับบางคนชูชูป้ายอยู่ข้างทางว่าเออขอเป๊ปซี่กูหน่อยนะครับอืมคือเป๊ปซี่นี่คือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทางออกของชีวิตเลยว่างั้นเป๊ปซี่นั่นเป๊ปซี่นี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่มันเป็นทางทางออกตรงไหนเนี่ยนะครับ <laughs> โอเคนะครับช่างมันยังไงซะเราก็ต้องไปช่วยคนนะครับ เราก็ต้องลุยโรงงานเป๊ปซี่นะครับแล้วไปหยุดความโกลาหลเราต้องสู้นะครับเราต้องทำเพราะเราคือ <laughs> อ่าโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Pepsiman นะครับผมสาระแทบไม่มีนั่นเองนะครับผมแหมก็ช่วงนี้ผมตื้อๆนะครับเดินทางบ่อยนะครับชีพจรแม่งลงล้อลงตะตุ่มนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ก็ได้กล้องมาแล้วนะครับอาจจะกากนิดนึงนะครับเพราะมันราคาไม่เท่าไหร่ <laughs> อ่าโอเคครับก็ อ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับคลิปคลิปตอบคำถามนะครับ หนึ่งหมื่น ซับผม เอาไงดีวะเออให้ถามลงใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอ่า TheGamingZhevass นะครับ ที จี ซี Channel หรือว่าตัวผมเองนะครับเขียนคำถามลงไปได้เลยนะครับผมแอบคลิปหน้าก็อาจจะเป็นคลิปตอบคำถามหรือเกียนคอมเมนต์นั่นเองนะครับไม่ได้ทำมาเป็นสิบปีสิบชาติแล้วนะครับผม อ่าโอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมแม่แล้วก็ขอบคุณ รุ่นเดอะนะครับทั้งหลายนะครับที่อยู่ด้วยกันจนมาถึง หนึ่งหมื่น ซับนะครับผม <laughs> ว่าไปนะครับอ่าโอเคครับ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่เย่ <laughs>